อ้าว ขึ้นสิ ขึ้นสิ อึ๊บ อืม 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 เอ้ย หน้าบ้านนั่นกระด้งเลย ติมไม่อยู่ ติมไม่อยู่ มาเร็ว มา ดุกดิกมาเร็ว เออ อืม ติมไม่อยู่ลูก ติมไม่อยู่ อืม อืม Remi ติมไม่อยู่ลูกมาเดี๋ยว อ่า ดิกดิกมา ดุกดิกมาเร็ว ดุกดิกมา อ่ะ ดุกดิกไหมอ่ะ อ่ะ ดุกดิกมาเร็ว อืม แวะข้างทางตลอดอะ